เดี๋ยวนะ
กดถ่ายก่อนนะกดถ่ายก่อนนะ
เอาเต็มตัวใช่ไหมพี่
3 4สวัสดีครับ วันนี้ผม Doctormo อยู่ที่ออโต้ซาลอนนะครับ แล้ววันนี้ผมกับคุณเอกครับ ตัวแทนจำหน่าย Ohlins นะครับร้าน
ครับ
Forever Shop ครับ
ครับผม
ครับผม มีอะไรดีๆ ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ Ohlins ไหมครับ วันนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับ Öhlins เองอะครับ อย่างที่เรารู้จักแบรนด์มันคือแบรนด์ของสวีเดน ประเทศนี้ผลิตของที่ค่อนข้างจะโด่งดังหลายอัน
ครับ
ซุปเปอร์คาร์ที่เจ๋งที่สุดก็ Öhlins
ครับ
สวีเดนเนี่ย Öhlins สวีเดนเหมือนกันกระเป๋าเป้
สวีเดนสวีเดน
Thule ก็สวีเดนอะไรก็สวีเดน
ครับ
เหมือนเขาแบบว่าเขามีแนวคิดที่ค่อนข้างจะดีนะฮะ
ครับ ครับ
ทีเนี้ย Öhlins โช้คที่เด่นๆเนี่ยคือออกแนวนุ่มหนึบ
ครับ
ขับสบายนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็
ครับ
ฟังก์ชันการทำงานที่สำคัญคือทน
ครับ
ตัวเขาเองคาดกล้ารับประกัน 2 ปีไม่จำกัดระยะทาง
ครับ
นะไม่จำกัดระยะทางเลย
ครับ ลองซูมใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ชมครับ
ปีนี้ Öhlins เลยผ่าให้ดู
ครับ
นะครับว่า เนี่ยอันนี้คือ Three-way
เออ
หลักการทำงานของ Three-way เป็นยังไง
ครับ
นะฮะเนี่ยฮะ นะฮะ จะมี rebound กับ bumper อยู่ที่นี่นะครับ
ครับ นี่
ส่วนนี้ นะครับเห็นไหมแล้วก็ในแท้งเนี้ยเราจะมีหกเหลี่ยมไขตรงนี้อีกนะครับเป็น Three-way
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็
เนี่ยเวลากระโดดเนินปุ๊บ
ใช่มันทำงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แก๊สมันมามันจะลงมาตรงนี้เลย
ลงมา ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถปรับ low speed กับ high speed
ครับ
คนชอบคิดว่า low speed กับ high speed คือความเร็วรถไม่ใช่นะครับ
ครับ
low speed high speed ของการทำงานของโช้ค
อา
คนชอบคิดแบบว่าแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ถูกต้องนะ
ครับ ครับ
จริงๆมันคือการทำงานของโช้คที่ low speed กับ high speed คือทำงานเร็วและทำงานช้า
ครับ
นั่นแหละครับ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่าทำไมถึงต้องมีกระบอกนี้ คืออย่างนี้ครับมันมีทฤษฎีมาจากรถแรลลี่ครับ
ครับ
มันไม่มีตัวนี้ครับทีแรกเนี่ย เวลาวิ่งนานๆมันร้อนมากครับร้อนมากขนาดเอาตอกไข่ใส่ไปเนี่ยไข่ดาวสุก
ใช่
มันร้อนจัดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยหาวิธีแก้ว่า อ่ะ
ให้มันเดินทางมาเพื่อมาพัก
เดินทางมาตรงนี้มาพักตรงนี้แทน
ฮะให้มันเย็นขึ้น
เออ
ให้มันเย็นขึ้นพอมันเย็นขึ้นปุ๊บน้ำมันมันก็กลับมาการทำงานที่
ถูกต้อง
ดีขึ้นกลับมาสภาพเหมือนเดิม
ดีขึ้น ครับ
พอยิ่งร้อนปุ๊บมันก็อาจจะยิ่งเหลวเหลวเหลว
ใช่ครับ เวลาขับไปนานๆปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ารถมันจะไม่ค่อยจะเกาะถนนแล้ว
มันจะเริ่มย้วย
เริ่มย้วย อันนี้ก็คือปัจจัยการแก้ก็คือสำหรับรถวิ่งต่อเนื่องหนักๆอ่ะพวกรถแบบแรลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ถูกแต่ท่านรู้ไหมเนี่ยโช้คอะไร
โช้คอะไร
เนี่ย โช้ค Fortuner
ฮะ Fortuner เอาแล้วไงสำหรับคน
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือ PPV ทั้งหมดเนี่ยคือ Fortuner หรือ Everest เนี่ยฮะเนี่ยครับ
เออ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 
แล้วเป็น Three-way เลยนะท่าน
สนนราคาครับ
Three-way ท่านว่าต้องเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าอยู่วงการนี้มานาน
180,000
180,000 Three-way นะ
อืม
180,000เหรอ
อืมอืม
ฟ็อกอะ
อืม
โช้ค Fox two way ก็จะ200,000แล้วนะ
อันนี้เราเลยบอกเลย
150,000
เฮ้ย เฮ้ยถูกนะผมกะไอ้180,000นะนี่150,000
ครับ
เฮ้ยถูกนะ
แล้วได้ three way นะ
เออ
Öhlins ด้วยนะ
เออ
รับประกัน2 ปีไม่จำกัดระยะทาง
ไปได้ยังไงคุณ รีบผมพูดทีแรกนะบอก180,000เขาบอก150,000รับประกันกี่ปีครับ
2 ปีไม่จำกัดระยะทาง
เอ้ยยาสำหรับคอที่ใช้ Fortuner นะ Everest
ถูก
เฮ้ยโคตรเทพเลยอันเนี้ยแล้วขับไปนะคุณจะรู้สึกแตกต่างเลยกระโดดลงเนินวิ่งกูกากูกาไม่รู้เรื่อง
ฟุบฟุบหยุดฟุบหยุด
เนี่ยของดีแล้วมีรถแบบอย่างอื่นไหมรถแบบรถทางเรียบ ไหม
Civic Type R นี่ต้นนี้เลย Civic Type R
เรามาดูทางนี้ครับ เรามาดูทางนี้เรามาดูทางนี้คุณเอกแนะนำหน่อย
อันนี้คือ Civic Type R นะครับ เป็น FD2 Type R นะครับ
ครับ
เห็นไหม
นี่
โช้คที่ดีนะครับ แล้วนี่ก็ สไลด์กระบอกปรับสูงต่ำที่นี่
ครับ
สมัยก่อนอ่ะมันจะปรับสูงต่ำคนชอบไปดันสปริง
ครับ
ซึ่งมันผิด มันต้องมาปรับสูงต่ำที่สไลด์กระบอกข้างล่าง
ถูกอันนี้ต้องปล่อยระยะฟรีมันเท่าเดิม
ใช่
ใช่แต่มันปรับแค่นี้
เพราะการทำงานที่ดีอยู่แล้วปรับสูงต่ำจากรถตรงนี้
ถูก นะครับคนเข้าใจก็คือไปตัดมัน
ถูก
เนี่ย stroke มันไม่ได้เพราะ stroke มันไม่ได้มันวิ่งมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
การทำงานค่า sag ของมันไม่พอครับ การทำงานมันจะน้อยไปพอน้อยปุ๊บมันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพวาล์วยังไม่ทันรีดดีน้ำมันยังไม่ดีนั่นแหละครับ
เออ ใช่ครับ เขาก็เลยมีตัวนี้มา
ต้อง
นะ
มาดูฝั่งนี้ดีกว่าผมว่าสนใจแต่อันนี้หันไม่ได้ต้องมาข้างหน้า
มาในฝั่งนี้อันนี้ เอาข้างหน้ามาดู
เราต้องมองต้องมาข้างหน้า เนี่ย
นี่โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยของรุ่นไหนเนี่ย
อันนี้เขาเรียก TTX
TDX
พวกเนี้ยอย่าง Civic Type R เราเรียก Road and Track อันนี้คือ TTX สำหรับรถแข่งเป็น two way เหมือนกันเนี่ยปรับได้2ทางเห็นไหมครับ
นี่ใส่รถอะไรเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ใส่รถแข่งทั้งหมด
อ๋อมันแปลงได้หัวท้าย
ใช่ ใช่มันแปลงได้หมดเป็น TTX เนี่ยสามารถแปลงใส่รถแข่งได้ทั้งหมด
เนี่ยของดีที่สุดในงานเลยผมจะบอกให้บูธนี้นะถ้าเกิดสำหรับคอรถซิ่งนะ แบบทางเรียบนะแล้วแบบสาวกฮอนด้านะชอบหรือว่าแบบนี่เมื่อกี้อธิบาย Fortuner Everest นะ อันเนี้ยพลาดไม่ได้นะคุณต้องมาดูนะแล้วใส่ไปนะจะลืมยี่ห้ออื่นหมดเลยเอาอย่างนี้ครับคุณเอกครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ของ Forever นะครับ เบอร์ติดต่อเรา 0928889565 ถ้าติดต่อทางเราไม่ได้เรื่อง หา Doctormo เลย เดี๋ยว Doctormo จัดการติดต่อมาหาผมเอง
ครับ
สเปคฮอนด้านี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดรโมกำจัดให้
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆนะผมใช้มานานมากนะแล้วก็
ท่านก็รู้ อันนี้มันไม่ใช่แค่ดังในประเทศนู้นประเทศนี้
ถูก
มันดังทั่วโลก
มันเป็นความฝันของนักซิ่งนะทุกๆคนนะแต่ไม่เคยมีสัมผัสตอนนี้ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้บอก180,000ดูดี150,000เองราคาจับต้องได้อย่าไปตกใจ
แต่อันนี้ตกใจ
อันนี้เท่าไหร่
ให้ทาย
โอ้อันนี้ไม่รู้เลย350,000
เอาเป็นว่าทีมโตโยต้าก็ให้ทำ
อ่า
ทีม Honda ก็ให้ทำไปใส่เขา ล่าสุดเนี่ย Revo GR ก็ให้ทำไปใส่ TTX เนี่ยสตาร์ทที่320,000
ฮะโอ้อันนี้แพงว่ะ
320,000สตาร์ทที่ 320,000
เอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเฉลี่ยต้นเท่าไหร่เอง8-9 หมื่นนะ
ประมาณนั้น
นะ
Two way TTX อีก way ถ้าอยากได้เป็น T way way อะไรอีก70,000
<laughs> แล้วมันยังไงอะเวอีก70,000
ก็คือเป็น three way นะครับ มันก็จะเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวปรับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
โอ้เหนือมีทั้งอย่างนี้แล้วมีนี่ด้วย
ใช
โอ้โห
่
เพื่อนเพื่อน ถ้าไม่เข้าใจมาถามคุณเอกได้ที่บูธ Forever นะ งาน Auto Salon นะครับ มีถึงวันไหนนะ
ยินดีครับ มีถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ 30
อาทิตย์นี้เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูFacebook ดรโมนะ หรือว่า Instagram ดรโมแล้วเนี่ย ใครอยากได้นะมาถาม ไม่ได้แพง เอ๊ะรับบัตรเครดิตไหม
รับครับ
เอา
แล้วปี
เออโปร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 เฮ้ย
นี้โปร
โปร
ลด10%
ไอ้แน่
ไม่
นี่
ที่ผมจะบอกลด10%เพราะอะไรรู้ไหม ผมเป็น dealer เข้ามา8ปี9ปีเนี่ย
ครับ
Öhlins ไม่เคยให้ลดราคาแม้แต่บาทเดียว เพราะต้องการกัน
ครับ
dealer ทะเลาะกัน
ครับ
ปีนี้ให้ลด10%เฉพาะในงานเป็นครั้งแรก
เฮ้ยเมื่อกี้180,000หรือ150,000 150,000ลดอีก10% 15,000 ถูกเป็นโจ๊กเลย
ใช่ ถูกอันนี้เรื่องจริง
โอ้ยดีดีเลยนะเนี่ย
จริง
นะครับ ลองมากันที่นี่นะครับ หรือว่าแชทสงสัยถามแชทใน Facebook ก็ได้นะครับ
ยินดีครับยินดี
ยินดี ยินดีนะครับ
ยินดีครับผม
เดี๋ยวเราไปดูบูธถัดไปครับผม วันนี้ตามนี้ครับ สวัสดีครับ